เงียบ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 แดกแล้วจะเป็นยังไงอ้าว ตัวกูคูขึ้นเฮ้ย Ice Spear ไอสัตว์กูต้องมาเก็บเลเวลใหม่
เออ <laughs> อันนี้
ตายแล้ว ตอนนี้กูเหมือนกับอะไรนะ ไอของแก๊ง DC อ่ะ
เอ
อาควาแมนอาควาแมนกูนึกออกแล้ว
อควาแมน
<laughs> quest ใหม่มาทุกคน quest นี้ต้องหา NPC ที่หมู่บ้านโจรสลัดนะครับ300เมตรโอเค หมู่บ้านโจรสลัดไปทางไหนนอ อ๋อโอ้อยู่ข้างหน้าผมนี่เองฮะแต่ตอนนี้เราต้องเช่าเรือจนๆของคนไม่มีตังก่อนนะ <laughs> มีสลูปด้วยสลูปคืออะไรวะ300กว่าบาทเองโอเคลองใช้ดูโอ้ เรือหรูฮันลูฮันลาเรือเก่านิดนึงแล้วนั่งยังไงครับอ๋อนี่คือนั่งเลยอะไปดิ เอาเรือไม่เชื่อฟังคำสั่งครับเรือเถียงเจ้าของอะทุกคนหรือเราต้องขับพวงมาลัยไปหรือไง โอ้โห มีตังค์แต่ไม่มีบุญจะได้นั่งนะครับเรือลำนี้อ๋อเรานั่งผิดตำแหน่งโถ่เอ้ยก็ไม่รู้ว่าต้องนั่งตำแหน่งกัปตันด้วยอะนะ <laughs> ก็เราเป็นกัปตันนี่ว่าที่นี่หมู่บ้านโจรนะครับบุกลังโจรนะทุกคน เบรกเอส เอ๊ะแต่ผมเนี่ยอยากจะเปลี่ยนอาวุธแล้วสิทุกคน มันมีที่เปลี่ยนอาวุธหรือเปล่า โอ้โหมีแต่พวกเวลตันนะทุกคนมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวเนี้ย มันจะข้ามหน้าข้ามตาเราเกินไปแล้วรู้สึกเหมือนโดนแย่งซีนยังไงอย่างนั้นน่ะทุกคน EXP 3,000 เฮ้ย 13,000 ตัง 3,000 เนี่ย ถือว่าใช้ได้ไม่เร็วนะฮะ สรุปว่าเราต้องไปฆ่าโจรสลัดนะครับโจรปล้นโจร โอเค ว่าแต่โจรอยู่ใสนี่ไงโจรทั้งนั้นมา พวกบาปหนาเราจะชำระล้างบาปให้พวกแกฉันว่าฉันโดนตีแรงมากเลยนะ ฉันต้องใช้สเต็ปดิฟ ฟาดฟันฟาดฟัน บุกทะลวง เอ้ยชุบโอ้ยแบบมันตีแรงมาทุกคนตีแรงอ่ะตีแรงอ่ะเจ็บอ่ะเจ็บอ่ะเจ็บอ่ะไม่ตายด้วยนะ โอ้ย แบบเจ็บมากจริงๆหรือว่าเรามาที่นี่เร็วเกินไป เฮ้ยผมเห็น shop ว่ะทุกคนตรงนั้นน่ะ เราไปดูที่ shop กันดีกว่ามันมีอะไรขายให้เราบ้างอ่ะ รู้สึกเจ็บอ่ะทุกคนมันไม่ไหวนะอ๋อนี่ไง sword dealer โอเคมีดาบอะไรบ้างครับลูกพี่ ดาบ dual katana เอาแล้วทุกคนนี่แหละเป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าต้องการข้าจะเป็นโรโนอาโซโร ขาย 12,000 เลยเหรอโอเคทุกคนหลับตาซื้อไป เพื่อความเท่เราย่อมทำได้ปั๊บแล้วไง กดใส่ยังไงทีนี้ เดี๋ยวว่าไม Iron Maid ไม่เอานะครับถือ mace มันไม่เท่ทุกคนอ้าว item equip เลยปั๊บถือ3ดาบแบบลูนาโซโลไม่ได้หรอ อ๋อได้แค่2ดาบใช่ไหม โอเค2ดาบก็ได้นะ100,000เลยเหรอเก็บเงินซื้อฮาคิอุ้ยไหนบอกว่า 30,000 กว่าไง โอเค100,000ก็100,000ตอนนี้ซื้อของเล่นไปแล้วอ่ะ <laughs> ได้หมื่นกว่า ก็มันสนุกนี่ว่าอย่าให้ทำไง รู้สึกว่าอยู่กับไอ้พวกคอแซตรงเนี้ยเริ่มเบื่อๆแล้วทุกคน แต่ก็ต้องจำใจนะ เพราะว่าเลเวลขึ้นยาก ขึ้นยากเพราะว่าเลือดของเราเด้งไม่ค่อยทันนะทุกคนมันตีแรงมาก ตีแรงโคตรๆเลยพวกนี้ พวกนักเลง แม่ไปเรียนไม่ยอมไปเรียนไปตีกันอุ้ย มันตีเรานี่หว่าเอานี่ไปกินบ้างเฮ้ย23แล้วว่าเมื่อไหร่ skill mastery มันจะปลดล็อกสักทีเวล30รู้สึกว่า ผ่านไปแต่ละวินาทีนี้ใจแทบขาดมันตกนรกเลย โอ้ยจะตายทุกคนโอ้โห ซีดเลยอ่ะซูซีซีซาร์เลยอะครับ Please can you give me fruits มีคนมาขอบริจาคผลไม้ว่ะ ยากจนเข็นใจขนาดนั้นเลยเชียว โอ้ยดูมันดูมันลง skill แต่ละทีกูเจ็บนะเฟยโอ้ย มันทำบ้าอะไรกันวันนี้ โอ้ย มาต่ออะไรกันตรงนี้เนี่ยฉันจะเก็บเวล ฉันไม่อยากโดนลูกหลงนะ ผมกระโดดตีอะมันเนี่ยเอาดิ เอาดิ ผมต้องจุกเลเวลกับมันอ้าวผมเจอความลับแล้วทุกคนผมต้องกระโดดสู้กับมันว่ะตัวเนี้ยมันช้ามันช้าเชื่อผม มันได้ผล มันได้ผล <coughs> ได้ผลจริงแบบไม่รู้โอ้โหทุกคนฟาร์มยากมากเลยอ่ะไม่มีเกมไหนฟาร์มมอนยากเท่าเกมนี้แหละ ไอ้บ้าเอ้ย อะไรนะมีพี่มีผลไม้ปีศาจไหม ยังไม่มี เลยนะ มีบริจาคป่ะ <laughs> เฮ้ยขอบคุณครับอันนี้เหรอกดใช้ไงอ่ะ <laughs> กดใช้ไงวะ โอเคกินเลยพี่หุ้ยผลไม้อะไรวะ ดูเหมือนว่าข้าจะได้รับพลังแล้วนะ คือพลังอะไรอ่ะ ไอ้ skill นี้มันก็ดีนะเราสามารถกดตัว Z ใช้ skill ได้รัวๆทุกคนเฮ้ย ราคา 5M คืออะไรอ่ะไม่อยากใช้เลยใช้มาเหอะหุ้ยของดีอีกแล้วว้าวทุกคน เอาละงั้นเรามาบริโภคกันเถอะ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ฉันขอกินก่อนได้ไหมอ่ะ โอ้ได้ผลอะไรมาอยากรู้ซะแหละ โอ้ โคตรแรงหลังจากที่ผมใช้ผลแมกมาราคา 5M ไปแค่1เลเวลเฮ้ยทุกคนผมเจอกับผลอะไรไม่รู้เขาให้อ๋อฉันเฝ้า blox fruit ฉันเจอ blox fruit ด้วยกินเข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงอะทับกันเปล่าอะยังไม่กล้ากินเลยตอนเนี้ยเฮ้ยนี่มันใครวะเนี่ยชื่อคุ้นๆทุกคนโซไซเบอร์เพลดฟุตเพลดฟุตเพลดฟุตโอ้โหคนดังทำไมไม่มีตังค์ได้วะเนี่ยตบกระบาลบ้องหูเข้าให้แก้วหูน่าจะพังแล้วหมอเนี่ย ดำดินต่อเป็นขอเป็นขออ้าว เฮ้ยแบบไม่ช่วยเลยถ้าดำดินนั่นแหละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนมันตีเราไม่ได้เอาจริงดิโอ้โหโคตรเท่ เงี้ยสวยเลยดิ
เจอแถวไหนอะ
เนี่ยตรงเนี้ย
เอ
เนี่ยกูเจอตรงเนี้ยอะไรกันเนี่ย
อ มันเกิด
เนี่ย
กินเลยบนน้ำแกง
ดีเลย
เออมึงอัดเลยไหม ตอนมึงเจอ
เจอแอดไปแอดไป
กดก็ได้นี่กดตีเลย อันนั้นเออ
เอาละท่านผู้ชมครับผมจะแดกเข้าไปแล้วแน่กดอีทไปเลยแหวบ เงียบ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 แดกแล้วจะเป็นยังไงอ้าว ตัวกูคูขึ้นเฮ้ยไอสเปียไอสัตว์กูต้องมาเก็บเลเวลใหม่
เออ อันนั้น
ตายแล้ว ตอนนี้กูเหมือนกับอะไรนะ ไอของแก๊งดีซีอ่ะ
เออ
อาควาแมนอาควาแมนกูนึกออกแล้ว
อควาแมน
<laughs> ซึบซึบซึบโอ้ยกูแทงหอก ตกลงมันดีแบบผลเก่าใช่ไหมเนี่ย <laughs> ผลไม้ปีศาจนี่คนธรรมดาทำอะไรไม่ได้อะ เจ๋งจริงกระบวย อาบโอ้หุ้ยเวล6เลย ไอโจมาทำอะไรอยู่วะเนี่ยมึงมาเผือกทุกเรื่องเลยไอโจ <laughs> ชึบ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  เฮ้ยเก็บเลเวลง่ายขึ้น สุดยอดอะแต่มันเป็นอะไรของมันวะเนี่ยตูจะเก็บเลเวลคนเดียวโถจะอัดเส้นทางการเดินทางของลูกผู้ชายตัวจริงอะเฮ้ยเลเวลขึ้นรัวๆเลยเว้ยตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้ผลน้ำแข็งเนี่ยดีจริงทุกคน แต่เวล25กว่าจะใช้ skill ต่อไปได้ เฮ้ย skill มันแรงมากเลยนะเอาจริงๆผลน้ำแข็งเนี่ย แต่เสียดายอยู่อย่างหนึ่งทุกคนคือมันใช้ได้ทีละผลทีละผลเองอะ แต่ก็ดีนะที่ผลเนี้ยคือมันตี melee ได้เรื่อยๆเลยไง แล้วผมคืออัพ stat มาทุกคนดูดิ เอายังไงเนี่ย melee ตูอัพ1แล้ว defense คือตูลงรัวๆ <laughs> เฮ้ยหัวจะปวดแล้วซอสนี่คืออัพมาซะให้ฟักเลยนะทุกคน Blox Fruits นี่อัพมานิดเดียวอะกระจึงนึง เอาละเว้ย งั้นก็ลง Blox Fruits ยาวไปทุกคนยาวไปยาวไป นี่โอ้ย skill แรงแรงแรงเวอร์ประทับใจพี่บ่าวมากเลยนะพี่บ่าวบอกเลย เฮ้ย mastery ขึ้นรัวๆทุกคนเวล20แล้วแป๊บๆเฮ้ยผลนี้ดีจริงอ่ะ ผม confirm ดีนะเนี่ยคิดไม่ผิดที่ผมกินมาอันนี้ไงโจวิกมาหาเรื่องคนอยู่แถวนี้หาเรื่องโซไซเบอร์ <laughs> อุ้ยโอ้โหโดนฟาดฟันทีเดียวไปกิดหน่อยนี่เฮ้ยไม่เป็นไรเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรวะนี่โอ้ยทำอะไรไม่ได้อ่ะ ผิวหนังยังไม่แค่ระคายเลยทุกคนนี่ผมยังต้องฝึกตัวเองอีกเยอะสินะเส้นทางการเป็นราชาโจรสลัดของเราเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีอุปสรรคขัดขวางแล้วเพราะเรานั้นมีศัตรูตัวโหดโอ้โหแล้วมัน มีเสื้อของ ฝ่ายรัฐบาลอยู่ด้วยอ่ะเห็นป่ะทุกคน โจรสลัดผู้นี้ไว้จะเป็นเหยื่อของข้าเมื่อข้าพร้อมแล้วกันนะตอนนี้ข้าขอไปมุดหัวเก็บเลเวลก่อน มารวมเป็นหมู่ จะได้ตายพร้อมๆกันนะครับตอนนี้เรา พ่อทุกสถาบันนะครับ ใช่ป่ะนี่สถาบันชุดสีดำนะครับพวกนี้พวกอีกา ไอ้เขาส่งไว้มาเรียนไม่ได้มาตีกันไอ้พวกเวน เย้เลเวล19แล้วทุกคน ฉันจะเป็นโจรสลัดที่มีผลไม้น้ำแข็ง เพราะฉันคือผู้ที่มีจิตใจเยือกเย็นเปรียบประดุจดั่งน้ำแข็งนะ <laughs> ว่าไปเรื่อย แพร่มไปเรื่อยทุกคน เหลือ25แล้วทุกคนสามารถใช้ skill ใหม่ได้แล้วกด X ไหนดูดิอย่า อุ้ยอร่อยแม่นหลายนี่อีสานสมใต้ครับทุกคน combo สุดๆเวล50แล้วยูฮู คือรู้สึกว่าชีวิตแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยทุกคนหลังจากได้ไอ้ผลไม้ น้ำแข็งมาเนี่ยทุกคนโอ้โหก็แช่แข็งแบบฟิตๆรัวๆเลย skill ก็ AOE แถมแรงมากทุกคน แรงกว่าดาบเยอะโหเป็นไงหอกสามารถของผมแม่หอกอควาแมน กินใจสุดตอนนี้เอาใจผมไปเลยครับเต็ม10คะแนนไม่หัก ชีวิตติดปีกเลยครับ ในที่สุดผมก็ได้หลุดออกจากหลุมนรกที่ผมต้องไปเจอกับไอ้พวกรักสถาบันนะครับหลุมนี้มัน100,000ภพ100,000ล้านชาติปอยเปรตเลยทีเดียว ก็จะได้เจอกับบอสนะชื่อว่าบ๊อบบี้นะบ๊อบบี้บอสตัวไหนวะนึกไม่ออกเลย บ๊อบบี้บ๊อบบี้บ๊อบบี้ใครวะ บ๊อบบี้มันอาจจะเป็นชื่อจีนแดงก็ได้นะที่ตั้งขึ้นมาเพื่อหลบลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย ของ Blox Fruits ไง ซ้ายมันอยู่ไหนหน้าบอสเฮ้ยนั่นไงมีใครก็ไม่รู้หน้าตาแปลกๆอ่ะซึ่งคาดว่านะจะเป็นบอสนะครับด้วย sense ฮาคิของผมนะครับแม้ผมจะไม่มีฮาคิแต่ตอนนี้ผมใช้ฮาคิสังหารนะจิตสังหารสังหรณ์ว่านี่ต้องเป็นบอสอย่างแน่นอนนะแต่งตัวคล้ายซามูไรด้วย critical ทางด้านหลังนี่ backstab อุ้ยผมโดนตีติด critical แทนทุกคนเดี๋ยวลิ้นพันเลยเฮ้ยจมูกแดงนี่มันบอสบาร์กี้นี่ว่าหนึ่งใน7เทพโจรสลัดโอ้โหมันฟันแรงมากทุกคนต้องระวังไอ้ท่าไม้ตายของมันด้วยอ่ะจิ้มใช้หอกอควาแมนจิ้มเข้าไปจิ้มสู้ เดี๋ยวอาจจะต้องใช้วิธีการ dash เข้าสู้ครับทุกคนใช้ความว่องไวเข้าช่วย ผลไม้ปีศาจของฉันเป็นไงลิ้มรสเข้าไปอร่อยเปล่าเลือดเราเหลือครึ่งนึงเลือดมันก็เหลือครึ่งนึงเอาไงวัดครึ่งนึงกรรมการครึ่งนึง <laughs> งั้นเราก็วัดต่อไปอุ้ยคนละครึ่งแบบธงฟ้าได้ป่ะอุ้ยมันไม่เหลือครึ่งแล้วแหละเราเนี่ยจะตายเราเหลือครึ่งของครึ่งแล้วมันยังเหลือครึ่งอยู่เลยอ่ะไงมันเป็นอะไรกับเซเลนสกี้หรือเปล่าเนี่ยบากี้เนี่ย เลือดมันกับเราเท่ากันทุกคน25 เปอร์โอ้โหเลือดเหลือตอนนี้10 เปอร์เราจะแพ้มันไม่ได้นะทำเอาเหงื่อตกเลยนายนี่มันเจ๋งจริงงั้นขอซื้อเวลาก่อนเด้งไปไกลๆลูฟี่ปราบบากี้ยังได้เลยทุกคนเราคือชายผู้ที่จะเป็นราชาโจรสลัดคนต่อไปเราจะต้องก้าวเข้าทุยก้าวข้ามผ่านนายไปโอ้ยลิ้นพัน ลิ้นพันเพราะว่าพัวพันนะครับนัวคุกวงในมากเลยตอนนี้เย้ทุกคนสำเร็จ3เลเวล3เลเวลเหรอผมว่าการเก็บเวลกับบอสนี่เป็นอะไรที่ดูคุ้มค่ามากที่สุดนะแต่ว่าบอสเนี่ยมันกว่าจะเกิดไงโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปแบบสวยๆไปกับผลไม้น้ำแข็งแน่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับการโซโล่บอสในคลิปใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับแล้วเจอกันคลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดแม่หมดทุกอย่างนะครับบ๊ายบายฮะ